สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน ช่อง cdagain กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา นำเสนอวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรม Blender นะครับ สองจุดเก้า เนาะ โปรแกรม Blender นะครับ เป็นโปรแกรมที่ทำพวกโมเดล สามมิติ หรือว่าจะเป็น animation ต่างๆ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยนะครับ ว่าทำยังไงบ้างนะครับ ขั้นแรกนะครับต้องเข้าไปที่ blender dot org นะ อ่า เข้าเสร็จนะครับ เราก็ต้องมาดูที่ download blender สองจุดเก้า นะครับ ตรงนี้เลย กดคลิกเข้าไป พอเข้าอยู่หน้านี้นะครับ ให้เราเลือกก่อนว่าเราเป็น Mac หรือว่าเราเป็น Windows นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น Windows ตัวนี้แล้วกันเนาะ อ่า ปึ๊บ โอเค พอเรากดเสร็จแล้วนะครับ เราก็กำลังดาวน์โหลดข้างล่างเนาะ ซึ่งมันก็ดาวน์โหลดไม่นานมากนะครับ ซึ่งประมาณ สิบ ถึง สิบห้า นาทีประมาณนี้เนาะ ไม่เกินจากนี้เท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตอนโหลดเสร็จจะเป็นยังไงครับ ไปดูกันเลย โอเคครับ อ่า เราก็ได้ทำการโหลดเจ้าตัว นี้มาแล้วครับ ดับเบิลคลิกไปเลย เนาะ แป๊บนึงครับ นี่นะ แล้วเขาบอกว่า do you want to run this file หรือเปล่านะ แล้วก็ตอบ run ไปนะครับ อ่า รอมันลงแป๊บนึงนะ ปึ๊บ กด next ครับ แล้วก็กด accept นะ แล้วกด next อีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นนึงนะครับ ก็จะให้ลงตรงไหนครับ ผมให้ลงไร ผมให้ลงไดไดนี่แล้วกัน ได E นะครับ ลงในของผมแป๊บนึงนะ ขออนุญาตครับ แล้วก็โอเค install แล้วครับผม ก็ต้องมานั่งรอ install สักพักหนึ่งนะครับ เพื่อทำการลงเจ้าตัวโปรแกรม Blender เนาะ โอเค ตอบ yes ไปนะครับ แล้วก็รอมาโหลดสักครู่หนึ่ง ตึ๊บมีอัปเดตอะไร มี copy new file นะครับ ก็ต้องรอจนกว่ามันจะทำเสร็จเนาะ ปึ๊บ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  โอเคครับ เขาบอกว่า กดปุ่ม finish แล้วก็จะเรียบร้อยนะครับ โอเค เราจะตัวโปรแกรม Blender มาแล้ว มาเดี๋ยวเรากดเปิดเลย นะครับ โปรแกรม Blender มันจะเป็นโปรแกรมที่ เอาไว้ทำพวก สาม ดี model หรือว่าพวกงาน animation สาม ดี ต่างๆ นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นสามารถปรับภาษาได้เนาะ อันนี้เป็นอังกฤษใช่ไหม แต่สึกไทย เอ้าไทยมีด้วยนะครับ แต่ผมว่าปรับอังกฤษดีแล้วนะครับ อ่า ก็ โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ มันจะมีธีมนะ จะมีธีมหลายธีมเลยว่าชอบธีมแบบไหนนะครับ ผมชอบธีม Blender Dark ดีสุดแล้วครับ มันเป็นคลาสสิกดีนะครับ กด next ไป อันนี้ครับก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็ กดข้ามไปครับ กดคลิกนะครับ นี่ เราก็ได้ตัวโปรแกรมของเรามาแล้วเนาะนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะ สามารถเลื่อน ดูโมเดลของเราได้นะครับ ตกแต่งอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ หรืออยากให้ผมทำคลิปที่ทำการสอน Blender นะครับ โปรแกรมนี้นะ ก็บอกกันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเนาะ เอาละครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจด้วยครับ see you.